มวยมุมแดงเรนโบว์สกสุไหงยิมพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาเลื่อนเบน โอ้โหดูทรงแล้วก็ไม่น่าครบครับดูครับยืนซดยืนแลกกันเลยครับว่าใครจะหนักใครจะแม่นกว่ากันครับเลือนเบนกับเรนโบว์ครับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับ
ใครถอยหลังออกจากวงกลมเสียฟอร์มเสียชื่อ มันต้องอย่างนี้ครับ Muay Thai Super Champ น็อกได้น็อกไปเลย ไปเลยครับ ซ้ายทีขวาทีครับ
พอตั้งหลักได้เท่านั้นแหละครับเรนโบว์เอาคืนครับแรงๆครับ
นี่ครับเป็นสัญญาณเตือนหมัดขวาหมัดแรกครับมีขวาตายซ้ายสลบครับอย่างที่เรียนไว้ครับ นี่ครับหลับตั้งแต่กลางอากาศครับขวาตายซ้ายสลบครับดูครับ สลบเหมือดจริงๆครับกองอยู่กับพื้นครับ โอ้โหเด็ดขาดมากครับดูครับ ความเป็นเพชฌฆาตของนักมวยบนเวทีครับวินาทีทองครับ เด็ดขาดแล้วนิ่งมากครับมาดขวาตายซ้ายสลบครับที่มาของ มวยไทยยิมด้วยนะครับมาลุ้นอยู่โอ้เขาไม่รีบลุกครับประสาทคานทรงตัวคืนมาแล้วครับแต่ว่าจะ
โอ้นักมวยมุมแดงธนนชัยสมหวังไก่ย่างพบกับนักมวยมุมน้ำเงินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนหลิวเหมาตงครับ โอ้โหแข้งซ้ายอัดหนักเข้าไปใครจะหนักกว่ากัน อ้าวแม่เจอสวนเหมือนกันครับธนนชัย
ดูครับยืนสาวแรกกันเลยครับพัวนัวพัวพันใกล้ๆเลยครับไม่ห่างครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับ
เสถียร มวยไทยยิมด้วยนะครับมาลุ้นอยู่โอ้ หล่นเลยครับเขาเพียงพล้ำเขาไม่รีบลุกครับประสาทคานทรงตัวคืนมาแล้วครับแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับไม่ไหว
เป็นนับที่สองครับ เป็นนับที่สองนะครับ ดูอาการนะครับไม่ไหวครับจบเลยครับแต่ว่าด้านล่างนี้น่ารักครับนี่ครับโอ้ยศอกงัดเข้าไปนะครับ เต็มเต็มเบ้าตาเลยครับโอ้ยตั้งเข้าไปเลยครับ แม่ลูกนี้ทีเด็ดของเขาเลยครับปังเข้าไปครับ แหวกม่านครับโอ้โหกาดแตกครับคุณมนุษย์หล่นเลยครับ
โอ้โหแหวกม่านประเพณีเลยครับแล้วก็กระชาก มากระซวกครับ มันทั้งจุกทั้งเจ็บเลยครับ อีกมุมหนึ่งครับนี่ครับต่อเข้าไปครับ อ้าวทำให้พะวงยังไงครับโอ้
โอ้ยต้นขาครับ
ยวูบวาบแล้วครับวูบวาบแล้วนักมวยมุมแดงยุทธการเพชรปตอพบกับมุมน้ำเงินจากสหราชอาณาจักรลุคเบนเน็ตครับ
ต้นขาครับ สร้างชื่อเสียงให้กับสังกัดอ้าวยันโคมเข้าไป
เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วครับเป็นสีแดงโอ้ยเจอมา
เอฟ สิบหก ราชานนท์นะครับ ครับ
ดีมาจากลิเวอร์พูลนะครับ
อ่า แฟนๆประเทศไทยรู้จักขยับแรงขึ้นแล้วครับยุทธการ
อ้าว เดินหน้าขู่เลยหันล่างครับแต่ต้องระวัง
นั่นแหละครับกวาดล้มลงไปจากด้านข้างเตะด้านข้างไม่เป็นไรสัก
อ้าวทำให้พะวงยังไงครับ
โอ้ยต้นขาครับ
วูบวาบแล้วครับวูบวาบแล้ว
ต้นขาครับ เจ็บตั้งแต่ดอกเมื่อสักครู่แล้วนะครับ โอ้ยเลือดกำเดาทะลักด้วยครับ แม่ครับ โอ้ยเจอกับปั้นเข้าไปยุทธการนี่ต่อยมวยให้กองทัพอยู่แล้วครับโอ้
โอ้โห
ไม่ไหวครับโอ้โหเต็มเต็มต้นขาเลยครับ
มวยไทยนะครับไปชมภาพช้าเลยครับ
นี่ครับตั้งใจมาต่อยรายการนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกสับต้นขานี่แหละครับโอ้โหคุณมารุตครับ ใครไม่เคยต่อยมวยนี่ไม่รู้เลยครับ เจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนครับ โอ้โหดูภาพช้าๆนะครับ จิ้มหน้าจิ้มท้องให้พะวงแล้วพอหน้าเปิดครับสับล่างเลยครับ ไม่ไหวครับโดนเต็มๆแข้งพอดีครับ บนเวทีเกิดภาพน่ารักน่ารักขึ้นครับ ลุกแบนเน็ตไปเล่นกับลูกชายของทางด้านยุทธการแล้วครับเมื่อสักครู่ มาแบบแบงค์แล้วครับมาทบต้นทบดอกเลยครับ คิดเยอะด้วยครับทบต้นทบดอกครับเอาละครับมาแล้วครับโจนาธาน น้องโอ
นักมวยมุมแดงน้องโอสอยิ่งเจริญการช่างพบกับมุมน้ำเงินจากประเทศบราซิลครับโจนาธานเฟเรราครับ
บนเวทีธนาชัยจำนง
สำหรับน้องโอครับ
อย่าประมาทอย่าประมาทครับยืนซดกันเลยครับจะเร่งมากเกินไปก็ไม่ดีครับโอ้โหมาแต่ละดอกดูอาวุธครับ
โอ้โหดูครับ
สิบแปดปีเท่านั้นครับ นั่นครับมาแรงๆหนักๆแล้วจัดหนักจัดหนักจัดหนักโอ้ ฉายเป็นชุดๆเลยครับ วินาทีทองฝังเพชร เวลาที่เหลือจะเช็คบินได้หรือเปล่า หนังสั้นหรือหนังยาว
โอ้โหตอนนี้ครับแรงเหลือเกินครับน้องโอ มีโต้เหมือนกันครับทางด้านของโจนาธานเฟเรราหมดไม่มีที่เติมเลยนะครับที่นี่
ลำตัวเป้าหมายคือกระโดงคางโอ้ย
กลับมาเริ่มมีพิษสงแล้วครับโจนาธานเฟเรรา
ยกกาดบล็อกหมัดเอาไว้แน่นๆ
เอาแล้วครับเจอหมัดของโจนาธานเข้าไปครับ
อ้าวอ้าว คิดเยอะด้วยครับทบต้นทบดอกครับเอาละครับมาแล้วครับโจนาธาน น้องโอ ฮุกซ้ายครับกันดูอีกทีคุณมารุต
นี่ครับกำลังจะมาเลยนะครับโจนาธานเฟเรราน้องโอนี่เหมือนจะหมดก๊อกครับ นี่ครับ โดนฮุกขวาเข้าไปแล้วโอ้โหฮุกซ้ายครับลูกนี้เตือนมาแล้วนะครับ
ดูให้ดีนะครับปังครับพอดีครับโอ้โห หมุนเป็นเลขแปดครับหมุนเป็นช่องแปดเลยครับ หมุนรอบตัวเองครับดูนะครับปังเข้าไปเต็มกระโดงคางครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์